เอ๊ะ นี่ก็จะถึงเวลาที่องค์สุริยะวรมันจะเสด็จแล้วนะ ฮยางประภัทราบุตรสาวของเรากับฮยางประภาวดีหลานสาวของเราไปไหน ทำไมยังไม่เห็นออกมาเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ท่านพ่อท่านแม่ลูกกับท่านพี่มาถึงแล้วจ้า
พอดีเราทั้งสองไปเก็บดอกเกตดอกไม้มงคลในดินแดนถิ่นนี้มาใช้ในพิธีบวงสรวงจ้า
อ้าวอ้าว ถ้าอย่างนั้นเจ้าทั้งสองก็ไปเตรียมตัวเพื่อมารอรับเสด็จองค์สุริยะวรมันนะ จ้าท่านแม่
จ้าท่านป้า